ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์นะคะ ในคลิปวิดีโอของ TikTok กันเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกค่ะง่ายมากๆเลยให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยเนาะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลือกลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์นะคะ บริการตรงนี้นะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นราคาที่ถูกที่สุดเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่อ่าหน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่แชร์คลิปวิดีโอค่ะ คัดลอกลิงก์มาเลย Copy ลิงก์มาเลยนะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่มอ่าห้าร้อยให้ดูเลยเนาะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินตามนี้กันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ และข้างบนตรงนี้นะคะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรเนาะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความค่ะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะคะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจนะคะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะคือเมนูซีรีส์หนังจีนอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานครบอ่าห้าร้อยบาทกันแล้วนะคะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ค่ะฟรีๆไปเลยนะก็จะมีการอัปเดตให้เราทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะไปดูยอดแชร์คลิปวิดีโอของเรากันเนาะคลิปวิดีโอนี้ค่ะยอดแชร์อยู่ตรงนี้กันเลยนะอยู่ที่หนึ่งครั้งเองนะคะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราค่ะจากเดิมมีแค่หนึ่งครั้งเองนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะกดสั่งซื้อกันไปเนาะไม่ถึง สองถึงสาม นาทีกันเลยนะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ